คุณเคยสงสัยไหมว่า Payoneer Wise PingPong แพลตฟอร์มไหนดีที่สุดในการรับเงินจากแพลตฟอร์มต่างประเทศ ถ้าคุณยังสงสัยอยู่คลิปนี้มีคำตอบครับ คลิปนี้นะครับผมจะสอนสมัคร PingPong และเปรียบเทียบแพลตฟอร์มรับเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Payoneer Wise PingPong เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าคุณจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหนในการรับเงินจากแพลตฟอร์มต่างประเทศครับ ก่อนที่ผมจะพาไปสมัครแพลตฟอร์ม PingPong นะครับที่ใช้รับเงินจากแพลตฟอร์มต่างประเทศ เดี๋ยวจะพูดคุยถึงข้อดีและเปรียบเทียบให้ฟังระหว่าง 3 แพลตฟอร์มรับเงินนี้ก่อนนะครับ แพลตฟอร์มที่ 1 เลยนะครับ Payoneer ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากๆเลย หลากหลายประเทศ ใช้กันมาอย่างยาวนานมากๆเลย รับเงินได้มากกว่า 200 ประเทศและ 150 สกุลเงินครับ ซึ่งแพลตฟอร์มดังๆ ที่เป็นแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ต่างๆ หรือแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ให้การยอมรับเป็นอย่างดีครับ ไม่ว่าจะเป็น Amazon Fiverr Upwork หรือแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับ ทั่วโลกที่ดังๆนะครับ รับ Payoneer ทั้งหมดเลย และข้อดีข้อที่ 2 ของการใช้ Payoneer นะครับ ที่ผมใช้มาเลยก็คือว่าจะมีบัตรเดบิตนะครับ ให้เราสามารถกดเงินที่ไหนก็ได้จากตู้ ATM ทั่วโลกครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหน เราก็สามารถเอาบัตรเดบิตไปกดเงินได้ทันทีครับ ข้อดีข้อที่ 3 ของการใช้ Payoneer คือ เราสามารถโยกเงินจากบัญชี Payoneer 1 บัญชี ไปยังอีก 1 บัญชีได้ โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยครับ และข้อดีข้อต่อไปนะครับ เวลาเรารับเงินเป็นสกุล US ใช่ไหมครับ เราสามารถถอนเป็นเงินสกุลไทยได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากๆเลยนะครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เรทเงินที่ได้ก็สูงกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ ข้อดีข้อต่อไปนะครับของ Payoneer ที่ผมได้มาเลย และจะแชร์ให้ฟังคือ ถ้าเรารับเงินจำนวนมากๆใช่ไหมครับ อัตราค่าธรรมเนียมค่าทำธุรกรรมของคุณจะถูกลงครับ เพราะว่าเราจะได้รับสิทธิพิเศษที่ทาง Payoneer ส่งให้เราครับ และเราจะได้สิทธิประโยชน์มากมายเลย ที่เราสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซดังๆ ได้ ส่วนอีกข้อหนึ่งเลยนะครับ ก็รองรับภาษาหลายภาษานะครับ รวมถึงภาษาไทยทำให้เราใช้งานง่ายครับ และมี support นะครับที่เราสามารถใช้ภาษาไทยสนทนากับเขาได้นะครับ แถมยังมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อทีมงานได้โดยตรงเหมือนกันครับ แพลตฟอร์มต่อไปจากช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับความนิยมอย่างมากเลย แต่ว่าช่วงหลังมานี้นะครับ หลายๆคนที่เปิดบัญชี Wise ก็มีปัญหาเกิดขึ้นมา 1 อย่างก็คือว่าไม่มีรายละเอียดบัญชี US ให้นะครับทำให้ไม่สามารถนำไปกรอกในแพลตฟอร์มรับเงินต่างๆได้ ซึ่งยังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่ในอนาคตที่คุณดูคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้อัปโหลดไปแล้ว คุณก็อาจจะสมัครได้ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เพราะว่าอัตราการแลกเปลี่ยนก็สูงเช่นเดียวกัน และอัตราค่าธรรมเนียมก็ถูกด้วย และณปัจจุบันนะครับยังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมรายปี แต่จะมีการให้เราฝากเงินเป็นค่าแรกเข้าครับ และเราสามารถถอนกลับมาคืนได้ ก็แค่เหมือนเราฝากเงินเพื่อเปิดบัญชีครับ แล้วค่าธรรมเนียมต่างๆ เวลาเราโอนเงิน เวลาเราถอนเงินใช่ไหมครับ Wise ก็เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มรับเงินจากต่างประเทศ และค่าธรรมเนียมก็ต่ำด้วย เวลาเราถอนเงินหรือเราโอนเงินใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีค่าธรรมเนียม ซึ่งถ้าเราเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น Payoneer นะครับ Wise จะถูกกว่ามากๆเลย แล้วไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีด้วย แต่ Payoneer ถ้าใครรับเงินถึง 2,000 เหรียญนะครับต่อปี ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆเลย ถ้าคุณเริ่มมาเล่นสายนี้นะ ผมว่า 2,000 เหรียญต่อปีเป็นเงินที่น้อยมาก ยังไงคุณก็ทำได้อยู่แล้ว ข้อดีของ Wise ข้อต่อไปนะครับ คือความรวดเร็วของการถอนเงิน ถ้าเป็น Payoneer ใช่ไหมครับ บางทีเราอาจจะต้องรอ 1 วัน แต่ถ้าชนเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดอะไรแบบนี้เงินก็ไม่เข้านะครับ ต้องถัดไปอีก แต่ Wise นะครับ บางทีเราถอนไม่กี่นาทีนะครับ เงินก็เข้าบัญชีเราทันทีนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะแพลตฟอร์มนี้ และแน่นอนนะครับ ข้อดีข้อต่อไปก็คือว่ารองรับหลายสกุลเงินเช่นเดียวกันนะครับทำให้เราสะดวกสบายต่อการแปลงเงินสกุล US ดอลลาร์นะครับมาเป็นสกุลไทยเพื่อเข้าบัญชีไทยนะครับ ข้อดีข้อสุดท้ายนะครับที่เห็นได้ชัดเลยว่า Wise เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายครับ เพราะว่ามีเครื่องมือนะครับ ฟังก์ชันที่น้อยนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรให้ซับซ้อนวุ่นวายมาก Wise นะครับมีฟังก์ชันการทำงานที่ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ฟังก์ชันที่ออกแบบมานะครับ เพื่อให้ผู้ใช้ใช้งานง่ายที่สุดเลยนะครับ และมีทั้งเว็บไซต์ มีทั้งแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยครับ และแพลตฟอร์มสุดท้ายนะครับที่เราจะมาพูดถึงและเป็นแพลตฟอร์มที่ผมจะสอนในคลิปวิดีโอนี้เพื่อให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะสมัครแพลตฟอร์มไหนนะครับ ข้อแรกนะครับที่เห็นได้ชัดเลยคือค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับ ซึ่งเวลาเรารับเงินจากแพลตฟอร์มต่างๆใช่ไหมครับ บางแพลตฟอร์มเขาจะโอนมาหลายยอดใช่ไหมครับ บางแพลตฟอร์มนะครับ อย่างเช่น Amazon จะมีหลายตลาดนะครับที่โอนมาเป็นเงินหลายๆก้อนนะครับ หลายๆสกุลเงิน ซึ่งถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นที่รับเงินนะครับ อย่างเช่น Payoneer คุณจะโดนหักหลายรอบมากๆเลย แต่แพลตฟอร์ม PingPong นี้นะครับ ค่าธรรมเนียมน้อยมากเลย ส่วนเรื่องของการถอนเงินนะครับ จากที่ได้ลองมาและหลายๆ คนใช้นะครับ ก็ถอนเงินรวดเร็วมากเลย เข้าภายในไม่กี่นาทีเลยนะครับทุกคน และ PingPong นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับหลายสกุลเงินหลายประเทศนะครับทำให้เราสะดวกสบายต่อการแปลงค่าเงินเพื่อเปลี่ยนมาเป็นเงินไทยครับ และก็ดีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้เราสะดวกสบายต่อการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือว่ามีทีมงาน support เป็นคนไทยครับ มีช่องทางการติดต่อกับทีมงานคนไทย เข้าถึงการช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะติดปัญหาอะไรก็ตามนะครับ คุณสามารถสอบถามเข้าไปได้อย่างง่ายดายครับ และแน่นอนนะครับในเรื่องของความปลอดภัย เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็ต้องมาเป็นหลักเลย แพลตฟอร์มเขามีความเข้มงวดต่อการรักษาความปลอดภัย เพื่อป้องกันการฉ้อโกง ป้องกันข้อมูลของคุณ ป้องกันการเงินของคุณนะครับ ต่อไปจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใช้แพลตฟอร์มไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมก่อนแล้วกันนะครับ PingPong นะครับ ค่าธรรมเนียมต่ำและไม่มีค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมแอบแฝงใดๆ เหมาะสำหรับการขายสินค้าบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่ใช้บัญชี US ดอลลาร์นะครับ ที่ให้กรอกเลขที่บัญชีนะครับ ข้อมูลต่างๆ ของบัญชี US ของเราลงไปเพื่อรับเงินครับ แต่ Payoneer นะครับ จะมีค่าธรรมเนียมในการถอนและการแปลงค่าสกุลเงินจะสูงกว่า แต่ถ้าใครรับเงินเยอะๆ สูงๆนะครับ จะมีสิทธิประโยชน์นะครับ คุณจะได้เป็น VIP ของ Payoneer และค่าการทำธุรกรรมจะต่ำลงครับ และ Payoneer นะครับ รับเงินได้หลายๆ แพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มชั้นนำของโลกครับ ซึ่ง PingPong บางทีบางแพลตฟอร์มก็ยังไม่สามารถใช้ได้ บางแพลตฟอร์มก็รับแค่ Payoneer อย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นที่ประหยัดค่าธรรมเนียมนะครับ ก็อาจจะเป็น PingPong ก็จะดีกว่าครับ ส่วนแพลตฟอร์ม Wise นะครับ ก็มีอัตราค่าธรรมเนียมต่ำและมีความโปร่งใสมากๆเลย และอัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ยึดตามตลาดกลางครับ ซึ่งเหมาะมากๆกับการแลกเปลี่ยนสกุล US ดอลลาร์นะครับ มาเป็นสกุลเงินไทย ส่วนเรื่องต่อไปนะครับ ความเร็ว เราจบไปเรื่องของค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่เนาะ ถ้าเรารับเงินเยอะอยู่แล้วนะครับ หลายแพลตฟอร์มอยู่แล้วก็เลือกเอาตามที่สะดวกเลย ก็สามารถใช้ได้ทั้ง 3 เลยนะครับ ไม่มีตัวไหนดีกว่ากัน อยู่ที่ว่าตัวไหนมันเหมาะกับคุณมากกว่านะครับ ต่อไปในเรื่องของความเร็วและการถอนเงิน ถ้าเป็น Payoneer นะ จากประสบการณ์ที่ใช้ก็ 1 วันเงินเข้า ถ้าไม่ชนกับวันหยุดของธนาคาร ส่วน PingPong นะครับ ก็ถอนไวอยู่นะครับ ไม่กี่นาทีก็เข้ารวดเร็วมากเลย แต่ต้องถอนก่อนประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ส่วน Wise นะครับ จากที่เคยถอนก็คือเงินเข้าทันทีเลย ไม่กี่นาทีเหมือนกัน หรืออาจจะไม่กี่ชั่วโมงนะครับ แต่โดยปกติก็คือไม่กี่นาทีเงินก็เข้าบัญชีไทยเลยนะครับ ซึ่งความเร็วผมคิดว่ามันก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้เข้าวันนั้นก็โอเคแล้ว ส่วนข้อต่อไปนะครับ การรองรับแพลตฟอร์มออนไลน์ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณทำงานกับแพลตฟอร์มไหน Etsy Amazon Redbubble TeePublic Fiverr Upwork หรือแพลตฟอร์มอื่นๆที่เป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจจะต้องดูว่าเขาอะจ่ายเงินให้แพลตฟอร์มไหนได้บ้าง ถ้าเขาให้กรอกบัญชี US ดอลลาร์นะครับ คุณก็สามารถใช้ตัวไหนก็ได้ เพราะว่ามันมีข้อมูลบัญชีอยู่แล้ว แต่ถ้าแพลตฟอร์มนั้นมีแค่ให้กดว่าให้ลิงก์ไปที่ Payoneer อะไรแบบนี้ คุณก็อาจจะต้องไปใช้ Payoneer นะครับ ส่วนในเรื่องของการสนับสนุนลูกค้านะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เนาะ ถ้าเป็น PingPong ก็จะดีหน่อย มีไลน์ให้ติดต่อ พนักงานคนไทยนะครับ ประสานงานง่าย ติดปัญหาอะไรก็สามารถประสานงานได้ ตลอดนะครับ Payoneer นะครับก็มีเจ้าหน้าที่คนไทยเหมือนกัน แต่ต้องติดต่อเป็นเวลา มีเบอร์โทรศัพท์ให้สามารถติดต่อได้ติดปัญหาอะไรก็ติดต่อได้เช่นเดียวกัน ส่วน Wise นะครับเราก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกัน ผ่านแอปพลิเคชัน หรือผ่านเว็บไซต์นะครับก็สามารถกรอกข้อมูลเพื่อติดต่อเขาได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งการสนับสนุนทั้ง 3 แพลตฟอร์มนี้นะครับผมก็ถือว่าก็โอเคนะครับสำหรับการติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือครับ ต่อไปก็จะสรุปจากประสบการณ์แล้วกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมใช้แพลตฟอร์มไหน ปัจจุบันนี้ผมใช้แพลตฟอร์ม Payoneer นะครับ เพราะว่าใช้มาอย่างยาวนานมากๆเลย ตั้งแต่สมัยตอนที่ทำตั้งแต่นานมากเลยนะครับ เป็น 10 ปีแล้ว ซึ่งยังไม่มีแพลตฟอร์ม Wise ยังไม่มีแพลตฟอร์ม PingPong มาให้ใช้เหมือนทุกวันนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ การรับเงินนะครับ ก็เกิน 2,000 เหรียญต่อปีอยู่แล้ว ดังนั้นผมจะไม่เสียค่าธรรมเนียมรายปีนะ แต่สำหรับมือใหม่ก็คิดว่า 2,000 เหรียญก็เป็นเงินที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ 1 ปีนะครับคุณก็หาได้เกิน 2,000 อยู่แล้ว ผมคิดว่าเรื่องค่าธรรมเนียมไม่มีผลกระทบอะไรนะ และอีกอย่าง Payoneer นะครับก็สามารถนะครับใช้รับเงินพวกแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มรับงานฟรีแลนซ์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมทำมากกว่า 10 แพลตฟอร์มอ่ะมีอะไรผมก็ทำให้หมด ผมทำสุดจริง คือผมตั้งใจจะทำอะไรตั้งใจจะศึกษาอะไรแล้ว ผมจะศึกษามันให้อย่างจริงจังและไปให้สุดกับเส้นทางนั้นๆนะครับ ผมไม่มาศึกษาเล่นๆแล้วก็ทำเล่นๆแล้วบอกว่าไม่ได้ การที่คุณบอกว่าไม่ได้ คุณอาจจะต้องคิดว่าคุณทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือคุณยังศึกษาไม่มากพอคุณเลยทำไม่ได้ คุณทำอะไรคุณต้องทำให้จริง ไปให้สุดไปให้หมด อะไรที่ยังไม่รู้ก็ไปเรียนรู้นะครับ และจำไว้เลยนะครับว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่รักก็จริงนะครับ แต่บางครั้งในสิ่งที่เราทำเราก็อาจจะไม่ชอบ แต่เมื่อเราได้ลองศึกษาแล้ว เมื่อเราได้ทำแล้ว ก็ทำให้มันสุดครับ ศึกษาให้มันสุดทำให้มันสุดจริง ๆ ครับ เดี๋ยวผลลัพธ์มันจะเกิด แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบก็ตาม ส่วน Wise นะครับ ก็ไปลองใช้เหมือนกัน เรทการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็สูงเหมือนกัน บางทีสูงกว่า Payoneer ด้วยซ้ำนะครับ และข้อดีของมันคือถอนไวมากเลย บางทีไม่กี่นาทีก็เข้านะครับ ถอนเงินรวดเร็วแบบเหมือนเรียลไทม์เลยทุกคน และเป็นแพลตฟอร์มที่ผมเคยแนะนำนะ ถ้าใครเป็นมือใหม่ แล้วไม่อยากเสียค่าธรรมเนียม คิดว่าตัวเองอ่ะไม่ถึงหรอก 2,000 เหรียญต่อปี ก็แนะนำให้ไปใช้ Wise เพราะว่าไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี แต่ทุกวันนี้ก็มีปัญหาเยอะนะครับ บางทีรายละเอียดบัญชีสหรัฐก็ไม่ขึ้นให้ บางทีเว็บไซต์ก็มีปัญหา บางทีระบบก็มีปัญหา บางทีก็ให้ยืนยันตัวตนบ่อยๆ ก็งงเหมือนกันนะครับว่าระบบเป็นอะไรสำหรับ Wise ส่วนแพลตฟอร์มสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รองรับการรับเงินจากหลาย ๆ แพลตฟอร์มแล้ว ถ้าใครยังทำไม่กี่แพลตฟอร์มก็เป็นตัวเลือกในการเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าแทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมต่ำมาก ยกตัวอย่างเช่น เราถอนเงินเราจะได้เงินตามยอดนั้นเป๊ะๆเลยครับ ค่าธรรมเนียมรายปีก็ไม่มีด้วย ก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่เริ่มต้นสำหรับเส้นทางนี้ และอีกหนึ่งข้อดีนะครับ คุณติดปัญหาอะไร คุณสามารถติดต่อ support ของไทยได้อย่างง่ายๆเลยครับ แต่เราก็ต้องดูต่อไปนะครับ ดูยาวๆว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า หลังจากที่คลิปนี้ผมออกไป ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ระหว่าง 3 แพลตฟอร์มนี้ คุณก็ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเอานะครับ ดังนั้นนะครับ ใครกำลังมองหาบริการที่มีค่าธรรมเนียมต่ำและโอนเงินได้อย่างรวดเร็ว ก็ให้เลือกแพลตฟอร์ม PingPong นะครับสำหรับการรับเงินสำหรับผู้เริ่มต้นเลย รองลงมานะครับสำหรับผู้เริ่มต้น ถ้าโอนเงินบ่อยๆ ก็ใช้ Wise เลยครับ ส่วนใครที่มีรายได้สูงๆ รับรายได้สูงๆ และหลายๆ แพลตฟอร์มนะครับ Payoneer จะยืดหยุ่นที่สุดเลยครับ เพราะว่ารองรับแพลตฟอร์มเยอะมากเลยสำหรับการทำงานด้านนี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกอะไรแล้วกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณเหมาะกับแพลตฟอร์มไหนนะครับ ผมก็ไม่ได้ชี้นำนะครับว่าให้คุณเลือกแพลตฟอร์มไหน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกครับ ในเรื่องของข้อดีของ PingPong นะครับ ก็ได้พูดถึง คร่าวๆไปแล้วนะว่ามีค่าธรรมเนียมต่ำถอนรวดเร็ว มีทีมงานคนไทย สมัครง่ายนะครับ มีความปลอดภัยสูง ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสมัคร PingPong นะครับ เราจะมาดูเอกสารที่เราจะต้องเตรียมคร่าวๆเลยนะครับ เอกสารยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือบัตรประชาชนครับ เอกสารยืนยันที่อยู่นะครับ มีอะไรบ้าง มีบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับ ที่เป็นชื่อของคุณ ค่าโทรศัพท์ หรือ statement ธนาคารครับ ต่อไปนะครับ เราก็เตรียมสมุดบัญชีธนาคารของไทยด้วยนะครับ เราจะต้องเอาข้อมูลหน้าสมุดบัญชีนะครับ และก็ต้องถ่ายรูปด้วย ต่อไปเราต้องเตรียมอีเมลที่เราใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าเราสมัครเสร็จแล้วเราจะต้องเข้าไปดูว่าเขาอนุมัติบัญชีให้เราแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าเราจะต้องรอประมาณ 1-2 วันนะครับ ก่อนที่บัญชีเราอาจจะอนุมัติ แล้วก็เตรียมเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเราจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยัน OTP ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการสมัครนะครับ คุณจะใช้ iPad ก็ได้ใช้โทรศัพท์ก็ได้โน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือโทรศัพท์มือถือนะ เพราะว่าคุณจะต้องสแกนใบหน้าของคุณเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมข้อมูลทางธุรกิจของคุณอื่นๆ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่คุณกำลังทำงานอยู่นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Amazon Etsy หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ขั้นตอนการสมัคร ขั้นตอนแรกคุณไปพิมพ์ค้นหาก่อนครับใน Google เลยว่า PingPong Payment จากนั้นกดเข้าสู่เว็บไซต์ครับ มาหน้าเว็บไซต์แล้วกดลงทะเบียนครับ เมื่อเรากดลงทะเบียนแล้วนะครับ มันจะมาหน้าต่างนี้นะครับ การสมัครง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนแบบ step by step ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกเป็นไทย จากนั้นเลือกตัวเลือกแรกครับ และกดถัดไปได้เลย หน้าถัดไปช่องแรกกรอกอีเมลครับ และตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านนะครับ ควรเป็นตัวอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์นะครับ ตามที่ระบุตรงนี้ครับ จากนั้นกรอกรหัสยืนยันครับ ช่องนี้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ จากนั้นกดส่งครับ จะมี OTP ส่งไปที่เบอร์ของคุณ คุณเปิดข้อความและเอาตัวเลข OTP นั้นมาใส่ตรงช่องนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ และกด Create ได้เลยครับ ถัดไปให้คุณไปเปิดอีเมลของคุณนะครับ เมื่อคุณกดสร้างแล้ว ให้คุณไปกดปุ่มสีน้ำเงินในอีเมลนะครับ ที่เขียนว่า เปิดใช้งานทันทีนะครับ เพื่อ Active User ของคุณครับ เมื่อคุณกดแล้วนะครับ ก็ให้คุณเข้าสู่ระบบนะครับ โดยพิมพ์อีเมลและรหัสผ่านที่คุณตั้งเมื่อสักครู่นี้ครับ เมื่อคุณล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ หน้าหลักของระบบ PingPong Payment นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นหน้าที่คุณจะต้องเข้ามา เวลาคุณจะมาถอนเงิน หรือมาเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้งานได้นั้น เราจะต้องไปกดปุ่มนี้ก่อนครับ Set up your account ครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราเลือก location เป็นไทยนะครับ จากนั้นเลือกประเภท account นะครับ เป็นบุคคลแบบนี้ครับ หน้าถัดไปก็กรอกง่ายนิดเดียวครับ คุณทำอะไรอยู่เว็บไซต์ไหน คุณก็เลือกประเภทนั้นนะครับ มันมีให้เลือกเยอะมากเลย Amazon POD Graphic อะไรเลือกได้หมดเลยนะครับ ประเภทของคุณนะประเภทสินค้าของคุณ คุณสามารถเลือกได้หมดเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ ตรงนี้ก็เป็นเลือกตลาดนะครับ ออนไลน์ ช่องนี้ก็เอาโซเชียลมีเดียนะครับ หรือว่าร้านของคุณมาลง ไม่ว่าจะเป็น Amazon Etsy คุณก็เอาลิงก์ร้านของคุณมาใส่ จากนั้นหน้านี้นะครับ ผมก็กดถัดไปได้เลยนะครับ Continue ในส่วนถัดไปนะครับ ก็ง่ายนิดเดียว ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณนั่นแหละครับ กรอกไปตามจริงนะครับ อย่าใส่มั่ว ช่องด้านบนสุดคุณจะเห็นว่าให้อัปโหลดรูปภาพใช่ไหมครับ 2 อันนะครับ ก็คือบัตรประชาชนด้านหน้าและด้านหลังครับ แล้วคุณก็กรอกเลขบัตรของคุณวันหมดอายุ ชื่อของคุณจริง ๆ ชื่อภาษาอังกฤษสัญชาติที่อยู่วันเดือนปีเกิด นี่คือข้อมูลส่วนตัวของคุณนะครับ คุณกรอกถูกอยู่แล้วครับ ผมเชื่อ แต่ในส่วนข้างล่างนะครับ จะมีให้เรายืนยันใบหน้าครับ ให้เราเลือกจดจำใบหน้านะครับ แล้วในส่วนที่ให้อัปโหลดเอกสารที่อยู่นะครับ ก็เป็นบิลค่าน้ำค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต หรือ statement ของคุณนั่นแหละครับ เพื่อยืนยันว่าคุณน่ะมีชื่ออยู่ในที่อยู่นั้นจริง ๆ ครับ เอาบิลค่าน้ำค่าไฟหรือเอกสารที่ธนาคารออกให้นะครับ ที่เป็นบิลน่ะบิลจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่มีชื่อของคุณและที่อยู่คุณเอาตรงนั้นแหละครับมาอัปโหลดตรงนี้ แล้วคุณก็นำโทรศัพท์นะครับมาสแกน แล้วจะปรากฏลิงก์คุณก็กดลิงก์นั้นเพื่อเอามาสแกนใบหน้าของคุณนะครับ เขาจะให้ยกโทรศัพท์มาสแกนใบหน้า แล้วก็หันหัวไปรอบๆแบบนี้นะครับ หรือให้กระพริบตาแบบนี้นะครับ หรือให้ยกหัวขึ้นยกหัวลงแบบนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้น แต่ถ้าใครสแกนไม่ได้นะครับ ให้คุณกดตรงนี้ครับ ที่เขียนว่าคลิกที่นี่นะครับ เล็กๆ ตรงนี้คุณคลิกเข้าไป เขาก็จะมีให้ยืนยันนะครับว่าเราอยู่นอกเหนือสหรัฐนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วก็จะปรากฏลิงก์นี้นะครับ ขึ้นมา เราก็สแกนไปเพื่อสแกนใบหน้าครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนี้ครับ ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยาก แค่คุณกรอกข้อมูลของคุณ และสแกนใบหน้า ก็ครบนะครับ ขั้นตอนนี้ เมื่อเสร็จสิ้นการใส่ข้อมูลของคุณแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือข้อมูลบัญชีธนาคารไทยของคุณ เพื่อใช้ในการรับเงินนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ กรอกข้อมูลของคุณตามจริงเลยครับ คุณก็เลือกไปเลยนะครับ ประเภทบัญชีส่วนตัว เลือกตำแหน่งที่ตั้งเป็นประเทศไทยนะครับ ใส่ชื่อของคุณลงไป แล้วช่องต่อไปนะครับ เขาจะให้กรอก SWIFT ของธนาคารนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาจากไหนนะครับ นี่ครับ คุณพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับว่า SWIFT Code ของทุกธนาคาร หรือจะระบุธนาคารของคุณลงไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมหากสิกรนะครับ นี่ครับ มันก็จะมี SWIFT ต่อไปก็จะเป็นชื่อธนาคารนะครับ ก็ไม่น่ายากนะครับ รหัสธนาคารนะครับ เอามาจากไหน รหัสธนาคารจะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นรหัสสาขา จะอยู่ในหน้าสมุดบัญชีนะครับ แต่ละคนก็ไปดูหน้าสมุดบัญชีของตัวเองเลยนะครับ แล้วนำมากรอก แล้วก็เลขบัญชีนะครับ ยืนยันเลขบัญชีก็ไม่น่ายากนะทุกคน จากนั้นด้านล่างสุดนะครับ อันนี้คือด้านล่างสุดนะ ก็ให้ถ่ายรูปสมุดบัญชีของคุณนำมาอัปโหลดตรงนี้นะ แล้วก็กดส่ง ไม่ยากนะครับขั้นตอนนี้ แค่กรอกข้อมูลบัญชีของคุณเอง ที่คุณต้องการใช้รับเงินนะครับ และถ่ายหน้าสมุดบัญชีนำมาอัปโหลดและกดส่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายนิดเดียว เมื่อเรากรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับ กดส่งเรียบร้อยแล้ว จะใช้ระยะเวลานะครับในการตรวจข้อมูลของคุณราวๆ 1-2 วันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วคุณจะได้รับอีเมลไปว่า Approve เรียบร้อยแล้ว คุณจึงเข้ามาที่บัญชี PingPong อีกรอบหนึ่ง เพื่อเพิ่มบัญชี US ดอลลาร์นะครับ วิธีการเพิ่มแบบไหน เดี๋ยวผมจะสอนเอาไว้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือหน้าหลักของแพลตฟอร์ม PingPong นะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ ที่เขียนว่า global account นะครับ จากนั้นกดตรงนี้ครับคำว่า apply account เลือกเป็น US dollar United นะครับ และกด next ครับ ไม่ยากนะครับขั้นตอนนี้ จากนั้นนะครับ ก็จะมาหน้าต่างนี้นะ ด้านซ้ายให้คุณเลือก e-commerce ครับ และกด next จากนั้นเขาจะขอข้อมูลนะครับว่าคุณทำในแพลตฟอร์มไหนบ้าง มันก็มีให้เลือกเยอะนะครับ มี Etsy มี Amazon นะครับ คุณก็สามารถเลือกหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้นะเนี่ย ก็คุณทำแพลตฟอร์มไหนคุณก็เลือกไปเลยนะครับ แล้วส่วนด้านล่างนะครับที่เขาให้กรอกตรงนี้นะ ถ้าคุณเลือกตัวเลือกเนาะ เขาจะมีให้เลือกว่าคุณรับเงินเท่าไหร่ คุณก็อาจจะเลือกขั้นต่ำไปก่อนก็ได้สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ 5,000 เหรียญนะครับ และกดถัดไปครับ จากนั้นก็จะมาหน้าต่างนี้นะครับ ให้คุณเลือกตัวเลือกนี้นะครับ เพราะว่าจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถัดไปคุณจะมาสู่หน้านี้นะครับ Global Account คุณจะเห็นบัญชีที่เป็น US ปรากฏแล้วนะครับ การที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดบัญชีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลบัญชี เลขที่บัญชีนะครับ คุณก็กดตรงคำว่า Active ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดบัญชีของคุณแล้วนะครับ พวกเลขบัญชีต่างๆ ที่คุณใช้เวลาคุณเอาไปกรอกในแพลตฟอร์ม Amazon นำไปกรอกใน Etsy หรือ Redbubble หรือแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ที่ให้เรากรอกบัญชีธนาคารสหรัฐนะครับ จริงๆ ขั้นตอนการสมัครก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ คุณก็สามารถสมัครด้วยตนเองได้แบบง่ายๆเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็เลือกจากความเหมาะสมในการใช้งานของคุณเลย ก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้าเป็นผู้เริ่มต้นก็แนะนำให้ PingPong แต่ถ้าใคร รับเงินเยอะๆนะครับ มากๆแล้ว Payoneer ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่าหลายๆแพลตฟอร์มก็รองรับ Payoneer นะครับ คุณก็ลองตัดสินใจจากแพลตฟอร์มที่คุณทำงานอยู่แล้วกันนะครับ ว่าแพลตฟอร์มที่คุณทำงานอยู่รองรับการจ่ายเงินแบบไหน คุณก็ใช้แบบนั้น ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระความรู้ดีๆแบบนี้ ก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในอนาคตครับ